นี่ อู้ดอก นี่ครับผม โอ้นี่นี่ โอ้นี่ โอ้โห อ๋อ นี่ดอกงามๆเลยครับผม สองดอกสามดอก ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุผู้สุคนครับมื้อนี้ก็พาเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่าครับผม เมื่อวานนี้ หัวค่ำฝนตกมาหน่อยนึงครับผมบ่รู้ว่าสิมีเห็ดออกบ่จังใดก็ลองหาเบิ่งก่อนครับผม ตกมาบ่แห้งปานใดครับเพราะดินเปียกๆ อ่ะบ่รู้ว่าสิหมานบ่หมานพี่น้องจังใดก็ติดตามลุ้นนำกันครับผม เลาะไปเรื่อยๆครับ เก็บมาได้เห็ดกอกับเห็ดน้ำแป้งครับผมสี่ห้าดอก เห็ดแป้งครับผม ดอกนี้เน่าไปแล้ว เหลือดอกเดียว เห็ดแป้งก่อนครับ สองดอก เห็ดกอครับผม ได้บุบุญ ปู พอได้อยู่ครับผม สองดอก นี่ ดอกนึง สดอยู่ ตูมหนึ่งครับ อืม เฒ่าไปแล้ว อู้อีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดกอแดง ช่วงนี้ก็ จะมีดอกจังซี่แหละครับ นี่เห็ดมันมันบ่ทันได้ออกใหม่ แต่ว่าสดอยู่ครับผมแต่ว่าหนานี่แตกเบิดครับ อากาศมันร้อน อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดกอแดง เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งเขา มีอยู่ดอกเดียวครับผม นี่ แกงหวานนะครับอันนี้ นี่หมูมัน หาเบิ่งดีๆครับอู้พุ่นดอกหนึ่งพุ่น ใต้ใบไม้ครับ นี่ ดอกแห้งละแต่ว่ากินได้อยู่ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม เดี๋ยวอีกดอกหนึ่ง หนึ่งดอก ดอกงามอยู่ครับดอกนี้ ค่อยเก็บค่อยเล็มครับผม มองละดอกสองดอก ดอกหนึ่งครับ อุ้ยขางาม ดอกหนึ่งครับเห็ดกอ กอแดง อู้เห็ดไข่ครับผมเกิดอยู่น้ำโพน ดอกหนึ่ง เห็ดไข่ นี่อู้ ดอกงามอยู่ครับ อีกดอกหนึ่ง อีกจุ่มหนึ่งครับผม หาเบิ่งดีๆครับบอลมันเกิด นี่อีกครับ จุ่มน้อยมัน นี่ดอกหนึงครับ ดอกงามอยู่ บ่มีหมู่ นี่ อู้ดอก กำลังงามครับ นี่อีกครับผม นี่สามสี่ดอก นี่ดอกตูมนี่ดอกหนึง นี่ อ่ะได้ปนแล้วครับผมเห็ดตะไคร้ เกิดอยู่หม่องสั้นๆครับผมนี่ เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ นี่ดอกตูม สองดอก นี่ครับผม หอมๆครับ อู้หอยดอกมันเน่า เอาละปะนี่ หลายดอกอยู่ครับมึงนี่ อ่ะดอกหนึ่งอยู่ใต้ใบไม้ครับ เกือบมันยางหนีเก็บดอกบานอยู่นี่ครับวังหนึ่งนี่ นี่ครับ ใบไม้มันปกอยู่ นี่ไปเพิ่มอีกดอกหนึ่ง อีกโพ้นหนึ่งครับผม อู้สองดอกคุณตัวนี่ นี่สองดอกครับ สองดอก เอาเห็ดไข่กัดพอได้ปนอยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวลองหาเบิ้งรอบๆอีกครับท่านมีอีก อู้เน่าไปแล้วสองดอก นี่ มีคนเห็น นี่พอแล้วครับผม ดูนะ เกิดลงมาทางล่างสิอู้เพีย ดอกเป็นไงเลย อ๋อ นี่ดอกงามๆเลยครับผม สองดอกสามดอก ดอกนึงเหี่ยวไปแล้ว ดอกนี้ ปนได้อยู่ครับ อุ้ยดอกน้อยมันเหี่ยวเบิด ปนบ่ตก เอาไปโลด เบิดแล้วครับผม อีกดอกหนึ่ง โอ้ ดอกใหญ่เลยครับ นี่หอมหอม อีกดอกหนึ่งครับ ดีอยู่นี่ นี่ครับผม โอ้นี่นี่ โอ้นี่ โอ้โห หลายดอกอยู่ครับ สามดอก ดอกนี้ก็ยังปนได้อยู่ครับ เนี่ย ดอกแก่ๆนี่หอม เอาละได้ปนแล้วครับผมเห็ดตะไคร้ หลายดอกอยู่ครับมอง อีกดอกนึงครับ อีกสองดอก สามดอก จุ่มน้อยมันก็ลายครับ ดอกแกม นี่ จุ่มน้อยนี่เอาโลดครับผม ไม้นี่ยุกไก่นะครับโดนๆได้มาเทียนึง อู้นี่ เดี๋ยว ทั้งหลายดอก นี่ข้างพี่ครับ นี่ ดอกน้อยอ่ะไปแกง นี่อีกครับผม เบิดแล้วครับผมโฮมนี่โฮมนี่หลายดอกนะครับนี่ อยู่ไกลครับคนบ่ค่อยมา เห็ดยังไงนี่ เห็ดเพิงครับผม เป็นเขา โอ้ดอกยางงามเลยครับ เสียดายเกิดดอกเดียวครับผมบ่มีหมู่ นี่หมู่มันครับผมดอกนึง เห็ดผึ้งข้าวเห็ดผึ้งหวาน พอได้อยู่ เกิดลายมือแล้วครับนี่ ดูนี่อีกดอกนึง ตาดีโตนเถอะแตกเบิด แกงได้อยู่นะครับ แป้ง ผลไม้ป่า นี่ ชิมมันก่อน ทั้งต้นก็หวานทั้งต้นก็ฝาดนะครับผมแต่ว่าผมจำชื่อมันบ่ได้ อืมฝาด ฝาดพอกินได้ นี่ไหม ลูกยังครับเนี่ย ผมก็บ่รู้จักนะครับ บ่รู้จักชื่อ โอ้ยฝาดบ่ไหว อันนี้ ผลดิบผลสุกเป็นสีแดงๆครับ ผลไม้ที่กินได้สังเกตง่ายๆครับ มันจะมีฮอยสัตว์กินนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นพวก นกหรือว่ากระรอกนะครับ มันแทะกิน กินเดียวแต่เม็ด เห็ดกอ สองดอก นี่ครับผม อีกดอกนึง อีกดอกนึง ดอกมันสดดีอยู่ครับแต่ว่าหนามัน หนามันแตก นี่ สองดอกมองนี่ เห็ดแป้ง เก็บเอารดครับผมเห็ดแป้ง ดีกว่าไม่มีเห็ดอะไรเลยผม แกงแซ่บเพื่อกัน ให้ดอกนึง เห็ดกอดอกหนึ่ง โอ้งามอยู่ครับดอกนี้ เห็ดแป้งครับผม ดอกกระเจียว เดี๋ยวไปกินกับป่นเห็ดไข่จังหน่อยครับผม นี่ นี่ดอกนึง ดอกแก่แล้วล่ะ แต่ว่าก็กินได้อยู่ครับ มาเบิ่งโคนเก่าเมื่อวานเหลืออยู่ดอกหนึงครับผม อุ้ยสองดอกครับผม โอ้ดอกน้อยมัน ดอกงามอยู่ครับ ดอกน้อย เคลียร์จนหลุดแล้วเอาโลด ปล่อยไว้บ่ค่อยใหญ่ครับผม อีกดอกหนึ่งครับ เมื่อวานบ่เห็น ดอกงามๆ มีอีกสองดอก อันนี้อีกโพ้นหนึ่งครับผม สองดอก เอาละเก็บไปเก็บมาพอได้อยู่ครับ เป็นเห็ดตะไคร้ส่วนหลาย ดอกงามๆ นี่ดอกนึงครับ เอาละครับผมมื้อนี้ย่างมาไก่เติบครับผมเห็ดที่ได้ก็ พอได้อยู่ครับเป็นเห็ดตะไคร้เห็ดกอแดงครับผม แล้วก็มีเห็ดดินเห็ดน้ำแป้งแน่จักหน้อยครับผม พอได้อยู่พอได้กินเอาเดี๋ยวผมจะย่างกลับออกไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงกว่าๆสิบเอ็ดโมงครับผม บ่สวยปานใด อ๋อนี่ครับ เห็ดที่ได้มื้อนี้ กับเครื่องตาอยู่ครับผมหนักเติบได้เป็นเห็ดตะไคร้เห็ดกอแดงครับ แล้วก็มาได้ เห็ดแป้งน้อยนึง ครับผม พอได้อยู่พอได้กินครับถือว่าหมานอยู่ครับผมช่วงนี้เห็ดอึดครับผมหายากก็ต้องขยันย่างแน่จักหน้อยครับผม อ่าตามโฮมเห็ดตะไคร้กับพอได้อยู่ โฮมละดอกสองดอกไปครับผมไปพ่อโฮมใหญ่นะครับโฮมใหญ่มันออกหลายดอกก็เลยพอได้แน่ครับมื้อนี้
ครับผมนี่ครับเห็ดที่ได้มื้อนี้ก็ถือว่ามันเติบครับได้เห็ดตะไคร้เครื่องตาอยู่ครับผมเห็ดกอแดงก็เหลือบ่หลายดอกนะครับผมส่วนมากก็ที่เป็นดอกแตกๆนะครับเนาะมันบ่ทันได้ออกใหม่ครับก็ต้องรอฝนตกแล้วก็ รอเห็ดชุดใหม่ครับผม ช่วงแห้งๆนี่ก็พอได้เก็บเห็ดตะไคร้ครับเห็ดตะไคร้มันมักออกแห้งๆนะครับผมเอาก็ถือว่าหมานอยู่ครับผมถ้ามักก็ซอยกดไลค์ครับกดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเอาไว้พบกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับผมสวัสดีครับ กลับบ้านครับผม มันมันดอกกระเจียวไปลวก กินกับปนเห็ด